สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ได้พัสดุมาจากใครเอ่ย จากปาปาภานะคะ ก็เลยรีบเปิดดูแล้วก็ พอเห็นข้างในแล้วนะ ก็ต้องเอามาเปิดให้น้องๆดูด้วยกันโดยด่วน สิ่งนั้นก็คือ นี่ค่ะ เซ็ตทำสไลม์นะคะของปาปาภานะ ก็มีสติกเกอร์ปาปาภาอยู่ตรงนี้นะคะ ปาปาภานะ ขายที่ร้าน seiyashop ดอท คอม นะคะ แล้วก็มีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะคะ นี่ในแพ็กเกจให้เป็นกล่องอย่างนี้มาด้วยล่ะ พร้อมฝานะคะ แล้วก็มีน่ารักมากเลย ที่คนเป็นช้อน ในเซตนะคะก็จะมีกาวใส น้ำยาสไลม์นะคะ สีมาสามสี ซึ่งก็คือสี สีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีชมพูนะคะ มีช้อนอันนี้นะ น่าจะไว้ตวงนะคะ หนึ่งอัน มีช้อนอันนี้แม่เอาไว้คนนะ หนึ่งอัน แล้วก็มีผงมุกนะคะ เต็มถุงเลยเนี่ย แล้วก็กระปุกนะคะ ขนาดนี้นะ มาให้หกกระปุกค่ะ ถังนี้นะ พอเสร็จแล้วนะ เราก็เก็บอุปกรณ์ที่เหลือนะคะ ใช้ไม่หมดใส่ถังปิดฝาเก็บได้เลยเรียบร้อยดี ส่วนอันนี้เขียนว่า น้ำยาทำสไลม์ชุดเล็ก บายปาปาภานะคะ ก็จะให้วิธีทำมา บอกว่ากาวฝาสีเขียว น้ำยาฝาสีส้มนะคะ เริ่มโลด นี่ อ๋อ มา มีวิธีมาอย่างละเอียด แม่ขอทำในนี้นะคะ เริ่มเลยนะคะ ใส่กาวหกช้อนโต๊ะ ก็คือนี่เอง กาวฝาสีเขียวนะ ใส่สีหรือผงมุกนะคะ แม่ใส่สีแล้วกันนะ สีชมพูดีกว่า แล้วก็ผงมุกด้วย สองอย่างเลย เยอะไปนิดนะคะ แม่ก็พุ่งสีชมพูเยอะไปนิด ต่อไปก็ผงมุกนะคะ ผงมุกแม่ก็ใส่เยอะนะ เพราะว่าถ่ายออกมากลัวน้องๆไม่เห็นนะคะ ก็ใส่ผงมุกเยอะไว้ก่อน ใส่น้ำยา เจ็ดช้อนชา ก็คือช้อนยาวนะคะ อันนี้ เจ็ดช้อนชา คนหรือนวดจนหมดฟอง นำมาเล่นได้เลยนะคะ ยืดอายุสไลม์ให้นานขึ้น กรุณาเก็บไว้ในตู้เย็น ห้ามรับประทานสไลม์นะคะ ไปแล้วค่ะ จุ๊บจุ๊บ ดูวิธีทำเพิ่มเติมได้ที่นี่นะคะ YouTube ป้าประภา ดี ไอ วาย นะคะ มา เราก็มาคนของเรา จะเป็นแล้วค่ะ ใส่ไปแป๊บเดียว จริงๆแล้วตอน ตอนที่ใส่ ใส่กาว ใส่สี ใส่ผงมุกอะค่ะ เราคนสักรอบนึงให้เข้ากันก่อนก็ดีเนาะ แล้วเราค่อยใส่น้ำยาเนาะ เออ แม่ก็มัวแต่อ่านไง แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูนะ พอเราเล่นๆนะคะ คนไปนวดไปมันก็เข้ากันเองค่ะ เนียนสวยงาม นี่แม่ก็ใช้อุปกรณ์ในการทำนะคะ ของป้าประภาทุกอย่างเลย คือไม่ได้หยิบอะไรของตัวเองมาเลย ใช้อุปกรณ์ป้าประภาเลย ก็คืออุปกรณ์ในชุดนี้แค่นี้ก็สามารถทำสไลม์ได้ค่ะ คนหรือนวดจนฟองหมด ทีนี้คนมาจนเป็นก้อนเยอะแล้วนะ เดี๋ยวแม่จะเอามานวดแล้วค่ะ โห น่ารักมากเลยอะ ตอนแรกแม่ก็ว่าใส่สีชมพูมากไปนะคะ แต่พอเอาขึ้นมาดูแล้วเป็นสีนี้สวยมาก สีถูกใจมาก แล้วก็มีมุกด้วย แม่ก็ยังนวดต่อไป เนื้อดีด้วยนะคะ ดึงๆ ดูใกล้ๆ นี่นะคะ สีสวยเนื้อดีทีเดียวเลย ป้าประภาคะอันนี้แม่ปูเป้ชอบมากค่ะ แล้วด้วยความที่ผงมุกเรายังไม่ได้คนให้ดีใช่ไหม แล้วเราใส่น้ำยาลงไป ทำให้เป็น ทำให้เห็นเป็นริ้วๆผงมุกสวยเชียว นี่ เห็นไหมคะ มาฟังเสียงกันนะคะ สีสวยจริงๆนะดูสิ สีน่ารักมากค่ะ เห็นใช่ไหม มุกเมาเมา เอ๊ะ มุกเงาเงา เอาแม่เมาไปแล้ว นี่นะคะ แผ่ได้บางสวยด้วย โอ้ สวยมาก สวยมาก ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็ดูได้ที่ปาปาภาเลย เดี๋ยวแม่ใส่รายละเอียดไปที่รายละเอียดวิดีโอข้างล่างด้วยนะคะ เรียบร้อยนะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ